แม่มาถึงแมตช์ที่ทุกคนรอคอยกันครับนั่นก็คือศึกราชสีห์ทองคำนั่นเองรอบนี้เนี่ยจัดขึ้นเป็นรอบที่สองแล้วนะครับโดยจะประกอบด้วยห้าทีมหลักๆด้วยกันนะครับก็คือทีมสามแปดสอง ไอ แล้วก็พี่ชิคเก้นวีแล้วก็ผมกับช่อง Skywalker นะครับแล้วก็มีทีมจากจีนทีมหนึ่งด้วยครับน่าจะเป็นนักแข่งเลยทีเดียวเพราะอย่างที่บอกนะครับว่าเซิร์ฟจีนเนี่ยไปถึงซีซั่นห้ากันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นฝีมือต้องไม่ธรรมดาแน่นอนส่วนกติกาเนี่ยมีการปรับใหม่เล็กน้อยนะครับนั่นก็คือตอนแรกเนี่ยจะนับจากมูลค่าของที่นำมานะครับหนึ่งโคเอิลเท่ากับหนึ่งคะแนนการ kill player เนี่ยก็จะได้คะแนนด้วยครับแต่ช่วงหลังเนี่ยเขาตัดออกไปเฉยเลยและข้อหนึ่งที่เป็นปัญหาตอนที่ผมเข้าไปฟังเนี่ยก็คือทั้งทีมเนี่ยจัดมูลค่าเซตเนี่ยห้ามเกิน ห้าแสนฮะทุกคนผมได้ฟังเนี่ยตกใจเลยครับพยายามถามย้ำทีมงานหลายรอบมากว่าเอาจริงเหรอจะเอาจริงเหรอเขาก็บอกว่าต้องต้องแบบนี้จริงๆครับถ้าเกิดมันห้าห้าแสนต่อทีมเนี่ยนั่นก็หมายความว่าแต่ละทีมเนี่ยสามารถจัดเซตได้แค่คนละแสนกว่าโอ้โหแค่ค่าปืนก็ใกล้จะหมดแล้วครับพวกผมเนี่ยคิดหนักเลยว่าจะเอาปืนอะไรลงแต่ไม่ทันแล้วครับเขาได้เปิดไลฟ์สดเป็นที่เรียบร้อยเพราะฉะนั้นจับอะไรได้ก็จับไปก่อนครับปืนบางปืนยังไม่มี scope เลยเอาไปเล่นเอาเป็นว่าจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวไปชมกันดีกว่า
โอ้เกิด เจ็บปะได้ปะตะคิม มองไม่เห็นเลยวะ
เจ็บมาก มองไม่เห็นเหมือนกัน
สโคปก็ใส่ไม่ได้ครับอันตรายมาก แต่ถ้าได้ที่นี้ก็ได้อยู่
ไปดีตามไป
แป๊บนึงนะเตรียมพร้อมฉีดยาก่อน
มาถึงเนี่ยก็เจอไฟแรกเลยครับแมปแรกที่เราจะเล่นเนี่ยเป็นพื้นที่ไร่ครับผมปิดตัวแรกไม่สำเร็จนะครับเพราะว่า scope เนี่ยมันมองไม่เห็นไกลเกิน
ไปวิ่ง
บอด
คนเดียวเหรอ
เอาทำไมไปฝั่งนั้นนะไม่เอาที่นี้
เก้าที่นี้เนี่ย ผมอ้อมมาตรงนี้
ตายหนึ่ง ดูไว้ดูไว้พี่พี่ยิงไปพี่ยิงไปตัวแล้ว
แม่ข้ามแพงขวาข้ามแพงขวา
ท่าเรือมาท่าเรือมา
ตาตาหนุ่มช้าเลยตาย
ท่าเรือสุสานสุสาน
ตายไหม
ตายสุสานตาย ตายตาย
ตาตาหนุ่มไม่รู้ว่าตาคิมดูนี่ข้างๆเนี่ยตายหรือยัง
ตายตายแล้ว ตาย
เออเกือบดีนะ
สุสานแล้วว่าสุสาน
สุสานตายแล้วสุสานตายแล้ว
โอเคตัวเดียวปะ
น่าจะเพื่อนมันเนี่ยแหละ
โคบไว้พี่เก็บของแป๊บนึง ต้องย้ายกระเป๋าก่อน
ยิงได้ตีนี้มาเนี่ยถือว่าดีเลยครับผมได้กระเป๋าเปลี่ยนเพราะว่าตอนเข้ามาเนี่ยไม่ได้เอากระเป๋าเข้ามาครับมูลค่ามันเกินไม่ตาหนุ่มก็ดันมีปัญหาอีกครับตอนแข่งสื่อสารกันก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเลยดีนะเมื่อกี้ผมไม่ตาย
เลยดิลืม มันเข้าให้รู้ไปแล้ว
เดี๋ยว คือห้องหลัก
กระเป๋า
เพื่อนเก็บของเลย
ใครใครคนหนึ่งมีกุญแจไปเปิดห้องซ้ายมือเนี่ย
พี่มีพี่มี
เปิดเลยเดี๋ยวเก็บของให้
แยกกันไกลอะ
โอมสี่แสนสี่แสนสี่แสนกูไม่เคยขอเลยเลยสี่แสนอันเดียว
ตรงนึงนะตหนุ่ม
เร็วๆสี่แสนอันเดียว สิงโต เย้ สิงโตว่ะ
สวยสวยสวยมาดีมาดีมาดี
พี่พี่พี่ใจเย็น วาสนามาวัด
มาแล้วเว้ยคนดูสี่แสน
ตอนนี้เนี่ยมิตี้เข้าไฮไปแล้วนะครับนั่นหมายความว่า safe อาจจะโดนเปิดไปแล้ว แล้วมันไม่คุ้มเสี่ยงด้วยครับพวกผมมีแค่หมวกสี่ปืนก็ไม่ค่อยมี scope กันเล่นยากฮะตอนนี้ตัวเราก็พอได้มูลค่าของมาบ้างแล้วพวกผมตัดสินใจ move ไปคอกม้าดีกว่าครับอาจจะเล่นง่ายกว่าแถมมี safe ด้วย
มาไอ้หมูมาคอกม้าหมูมาคอกคอกม้าเลยคอก
ตั้งแต่เราฟังเก็บปีเลย
ออกมาเดินยาวเลย
คอกม้า คอกม้าเดินยาวเลยเอาเอา safe คอกม้าดีกว่าเพราะ
โตแล้วอ่ะ
safe นั้นโดนแย่งไปแล้ว
ไปเดี๋ยววิ่งวิ่งวิ่งริมน้ำวิ่งริมน้ำตัวนึง หลังบ้านอ่ะ
หินแล้วหินแล้วหินแล้วหินต้นนี้
ตายหนึ่ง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  ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
สวยสวย ระวังหลังหินซ้ายมือนะดิบน้ำ
กูไม่กล้าวิ่งเยอะเลยว่ะขอไม่กล้าเลย
ซ้ายสวย
สวย
ตายใช่ปะตายใช่ปะ
เหลือเหลือหลังแทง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 
ยังวิ่งอยู่ยังวิ่งอยู่
เอามันเอามัน
ระเบิดระเบิดระวัง
เจ็บมากเจ็บมากโดนไปสองนัดสามนัด
ตรงไหนบัส
มองฟ้า
บ้านวิ่งวิ่งไปหลังกองฟางแล้ว
บ้านบ้านบ้าน
หน้าผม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 
ตายหนึ่งเอาบอทหรือคนวะ
ตาย
สวยตายไหม
ไปไป
ตายตายตาย
ตายตายตาย
หมดไหม
เดินเคลียร์ก่อนเลยเดินเคลียร์ก่อนเลย
หมดหมดหมดปะหมดปะ
หนึ่งสอง
เดินพร้อมกันเดินพร้อมกันเดินพร้อมกัน
สามสี่ครบ
เดินเดิน ไปกี่ตัวผมไม่ได้ฆ่าสักตัว
ชี้ค่าหนึ่ง
ได้ตัว
เมื่อค่าสอง
นี่ไง
นี่
ยิงไง
ข้างๆ
ตัวผม
ยิงไง
โอ้ยโอ้ตาย
ตาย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 
เลียนเลียน
ตัวไหนสวย
สวย
เอเลี่ยนตายเอเลี่ยนตาย
สวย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  ผมตายนะ
ไม่ใช่เอเลี่ยนแต่คิมไอ้เหี้ยเซ็ตโคตร
ไม่ใช่เอเลี่ยนหรอ
เออโสกังอ่ะ
โอ้ดีใจแล้วดีเลียนเมื่อกี้
ตอนนี้เนี่ยพวกผมปิดไปได้อีกตี้ครับแต่นี่แหละฮะสิ่งที่ผมกลัวตะคิมโดนยิงหน้าตายเพราะว่าหมวกที่พวกผมใช้ได้เนี่ยเป็นแค่หมวกสี่หน้ากากสามเองครับกันอะไรแทบไม่ได้เลย
ทิ้งของผมเลย
ฝั่งนี้มาฝั่งนี้มา บอดหรือคนวะตะคิม
มอส
ไอพี่
ผมทิ้งของไว้ตรงบ้านนี้อะดิ
ตรงกลาง
ตรงกลางตรงกลางบ้านกลางอะ
มาคบก่อนมาคบก่อนมาคบก่อน
ตาย
ตรงกลางกระต๊อบ ไอ้บัส
มีอีกมีอีกริมริมกำแพง
ตรงไหนบัส อ๋อเก็ต
แพง
เก็ตเก็ต เฮ้ย อุ้ย
โอ้โหอุ้ยเชี่ยเกือบน็อก
ตาหนุ่มวิ่ง
ตัวหนุ่มตรงกลาง
ตาย
ได้ได้แล้ว
ดีตัวเหรอซ้าย เอ้ยขวาขวาตรงนี้
เดือดจังวะ
ตะหนุ่ม
ไป
รอเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อน
กี่ตัว
ตายเปล่า
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งเหลือตัวหนึ่ง
ตายตาย
ตาหนุ่มถอยมา ถอยมาก่อนถอยมาก่อน
ถอยก่อน
ถอยถอยมานี่เลยถอยมานี่เลย
ผมทำได้อยู่ตรงนี้ผมเล่นได้อยู่
พอ ไม่พอพอก่อนเรารอเท่าที่ได้ก่อนมันเยอะแล้ว
รอรอเพื่อนรอเพื่อน
ของเยอะแล้ว
ไม่ผมไม่ได้ยันเลยผม
ถอยเลยถอยเลยถอยมาเลยถอยมาเลยถอยมาเก็บศพก่อน
ถอยไปเลย
พวกผมตัดสินใจถอยมาเก็บของที่เหลือก่อนนะครับเพราะว่ามันก็เยอะมากแล้วไฟหน้าเนี่ยเอาจริงครับเรายิงตายไปเยอะพอสมควรเลยแต่ไม่กล้าไปเก็บครับเพราะเซตเนี่ยอย่างที่บอกฮะพลาดโดนหน้าทีเดียวก็คือจบเลยและรอบนี้เนี่ยมันนับคะแนนทั้งทีมครับนั่นหมายความว่าถ้าจำนวนผู้เล่นเยอะเท่าไหร่เนี่ยมูลค่าก็ยิ่งเยอะเท่านั้นเสียพลทหารไปไม่ได้อีกแล้วครับ
ล้านกว่าอยู่แล้วอะ
คือแม่งต้องเอาทุกอย่างอะตอนเนี้ย เอ อาร์ ห้าเจ็ด ก่อนนี่แม่งน่าจะสลับชิบหายเลย เฮ้ยนี่ไงยังไม่เปิด
มันหกเราไง
โอ้ของโสกังจัด ผมน่าจะทิ้งปืนผมวันเนาะแล้วเอาปืนมันมาสักกระบอกเมื่อกี้
อย่านะ สิบหกนาที
โอ้ย
ตาแรกเนี่ยถือว่าไม่เลวเลยครับเปิดคะแนนได้มาสวยๆเลย แมตช์ต่อไปเนี่ยเริ่มกันที่ท่าเรือครับเซตพวกผมก็เหมือนเดิมเลยเซตกลางๆท่าเรือนี่ขึ้นชื่อเรื่องเดือดอยู่แล้วครับแต่ safe ก็เยอะถ้าดวงมาเนี่ยก็ถือว่าดีไปครับแต่ถ้าหากดวงซวยเนี่ยไล่ยิงคนกันพรุนแน่นอนฮะเพราะว่าของเนี่ยต้องฟาร์มมาจากคน
รีบเปิดประตูเข้าไปเลย
มามาแล้ว
ตายแล้ว
เข้าทันปะทันปะ
ทัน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 ไปไปไป
ทัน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  ปิดประตู เอา safe เลยเหมา
วัดเต็มเลยวะ
กลับไปนะ
safe เลย อย่าห่างกันเยอะนะอย่าห่างกันเยอะนะจะได้เติมกันทัน
เดี๋ยวเงียบอีกเกมนี้ นี่ไงมาแล้ว
ได้จาน
ชั้นสอง
ได้ของดีอยู่นะตอนนี้
เหลืองมา ขึ้นมาได้เหลืองมา
ชั้นสอง
เดี๋ยวเอาคนก่อนแล้วกัน
ชั้นหนึ่งขึ้นมา เนี่ยเนี่ยข้างล่างผมเลย
เอาลุมให้จบเลย
ใต้หนึ่งใต้หนึ่งใต้หนึ่ง
สวยสวย
แล้ว
บาสระวัง
ตายอีกหนึ่ง
สวย รื้อเลยรื้อเลย
ข้างนะขึ้นข้างตัวหนึ่ง
ขึ้นข้างๆก็ไปข้างบนเลย
ส่งไปขึ้นข้างๆฮะ มามา
ขึ้นบันไดใช่ป่ะบันไดข้างใช่ป่ะคุณ
บัส เออบันไดบันไดข้าง
ผมเดินกับพี่คิมเลยกับพี่คิมเลย
เดี๋ยวเราเปิดให้นะ
นั่นไปไหนแล้วคิม
ย่องอยู่ย่องอยู่ที่เดิมข้างบนเลย
ไม่ได้ยินเสียง
ผมเสียวหัวว่ามุมนี้เสียวหัวว่ามุมนี้
รัดได้เอง
ตายตาย
สวย
ตาย พี่เก็บเก็บระเบิดไปหน่อย พอแล้ว ผมฆ่าไปสองแต่ผมฆ่าไปถึงคันหนึ่ง
ยังขาดอีกเหรอ
โอ้โหพี่
แอดวีคะแนนตามครึ่งล้านที่เหลือสู้สู้กันสู้สู้ครับ
โอเคบอท ไม่เจอเซตใหญ่เลยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดันดันไปร้านค้าเลยเดี๋ยวไม่รู้ร้านค้าน่าจะเซฟล็อกน่าจะยังไม่เปิดอะ เดี๋ยวรอรอแป๊บนึงนะรอแป๊บ มันเงียบมากเลยตาเนี้ย
ข้างนอกใครวิ่งไหมหรือบอท เออมันเงียบมากเลยอ่ะผมกลัวมันจะนั่งติ่มมาเนี่ย
นี่ไง เมื่อกี้อะไรหลุดมา
เจอใครข้างนอกอะ
เวกเตอร์
มันเข้ามาแล้วมันมันกำลังจะเข้ามาประตูนี้
ประตูทางตึกแตกเต็มเลย อัตโนม
น็อกน็อกโอ้โหตายคนมันตายหนึ่ง
โอ้
ตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่อยู่
อย่าตายนะผมมาแล้ว
แล้วเหรอ
พี่ยังไม่ได้ออกไปข้างนอกเพราะผมอยู่ข้างใน
ยังไม่ได้เปิดประตูกันเลยใช่ไหม
แล้ว
เอาไปยัง
ในช่องไอ้ซ้ายมือแก
ช่องขวามือพี่อ่ะขวามือพี่อะตรงบันไดอ่ะ
มามามา
เยอะ
เอาไว้นั่น
ซ้ายละโอ้ยโห
โอ้โห
หัว
ผมนึกผมนึกว่ามันผมไม่เห็นชื่อผมยิงตะกิมเฉยเลย
หายแล้ว แต่เซ็ตใหญ่อยู่พี่
บ้านแค่ของเลย หมดแล้ว
ผมไปยิงผมไปยิงตะคิมผมนึกว่าไอ้นี่กูไม่เห็นชื่อไอ้สัตว์ เว้ย
ไม่เป็นไรพี่
ผมพลาดจัดเลยคนดูเฮีย
ได้อยู่มั้งเซตเนี้ย
ไม่ได้สิงโตด้วยโอ้ถ้าได้ก็
พี่พลาดเองเราเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่
เวลาทำเวลาเสียงแดงใครมา
ได้กันได้กันได้ โอ้โหกระสุนทองด้วย อุ้ยได้อุ้ยได้ได้จานได้จาน อ๋อหมื่นห้า
ตะคิมแม่งเมื่อกี้ผมผมช่วยทันนะผมพูดเลย
ดอกแท็กมา
เอารถแขก
เก็บมาแล้วเก็บมาแล้วพี่พี่เก็บของไปเลย
สวย
อุ้ยตัวนี้ก็ซีซีพี่ตัวนี้ก็ซีซี
อ่าเต็มเออ
กูอยากรู้แล้ว
เอ้านี่พัดไอ้นั้นพัสดุพระอะไรนั่นน่ะที่ ที่น้องพี่อ่ะ
ถ้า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 เรือเหลือเหลืออีกนิดเดียวบาสแปดนาทีทำเวลา
สี่หมื่น
มาดิกู
พี่ดูดอกแท็ก
อันนี้ปืนใครปืนมันหมดเลยเหรอ
ปืนมันปืนมันปืน
กูกูเปลี่ยนปืนนะเว้ยกูทิ้งของกูนะ
เคลียร์นะเสียงข้างในมาแล้วนะ
ผมเปลี่ยนได้ผมเปลี่ยนได้ เดี๋ยวเอาลิกไปด้วย
กระเป๋ามันมึงไม่เอาไปเหรอ
เอาได้เอาได้แป๊บนึง เดี๋ยวผมม้วนเอง
กูม้วนเองกูม้วนเองกูม้วนแล้ว
มีศพไหนอีกปะ
หมดแล้วแค่แค่นี้ก็อิ่มแล้วเฮียมึงจะเอาอะไรก็
เหลือกี่นาทีวะ
ไปลุกออก
ในกระเป๋ามันมีอะไรวะ
โอ้เดินไม่ออก
เฮียมันมาแล้ววะ รีบไป
ไอ้บาสไป
เขาเหลี่ยมแบบไม่คิดอะไรผมเห็นใจคนตั้งใจเล่นเลยครับ
ปืนอะไรวะเนี่ย ซี เอ็ม
ใครวิ่งมาไอ้บาสเหรอ
ไอ้บาสไอ้บาส
ผมผมผม
รอพี่แป๊บเดียวบาส
เสียงบอทข้างล่างวะ
จะเสร็จแล้ว หวังอันนี้อย่างเดียวเฮียของแดงมาดิของทองก็ได้
มาแดงว่ะแดงแดงแดงหัวแดงว่ะ
มาละถ้ามาสองล้าน
ซีดีมา
ถ้ามาสองล้านแน่นอน
จบเลย
ทีดีไป
ซีดีไปจบ
สู้ๆครับตามอสชนะแน่นอนครับ
เต็มที่อยู่ครับทุกคน
เสียงตะมอสเนี่ยพวกแปลกๆว่ะ ไอ้กล่องดำด้วยนะตะมอสในห้องเนี่ย
ยังยังมีเก็บอีกเยอะเลยแต่พี่รีบไงพี่ให้ผมรีบผมก็เลยรีบ
ไม่เอาชัวร์ไงมันหมดแล้วเวลาเอาแค่นั้น
ตานี้เนี่ยก็ถือว่าออกสวยครับแต่เสียพลทหารไปสองคนเลยผมออกกับเจ้าบาสครับแต่คะแนนที่ได้เนี่ยก็ได้มาเยอะอยู่ต่อไปเป็นนอตริดครับแมปนี้ผมค่อนข้างจะหนักใจเลยถ้าเราเกิดไกลไฮรูทเนี่ยเดินกันกว่าจะถึงเนี่ยที่อื่นเข้าไปก่อนแน่นอนแถมปืนผมเนี่ยไม่มี scope ครับถ้าเจอระหว่างทางเนี่ยอาจจะเหนื่อยนิดนึงใครที่หวังให้โชคเข้าข้างเนี่ยแน่นอนครับโชคไม่เคยเข้าข้างผม
ช่างมันครับเราตามเกมดีกว่าสู้ๆนะครับผมดูไลฟ์ทุกครั้ง
โอ้โหไกลไฮรูทมากเลยว่ะ
ผมไม่ไป
ข้างบนไหมล่ะ
ผมซื้อไปแล้วครับผมซื้อไปแล้วครับครับ
ไม่ได้ว่ะ
ขอบคุณครับ
ข้างบนก็เหมือนจะมี safe นะ
ไฮรูทมันเยอะกว่าไง ต้องเข้าไปถึงในตึกอะไม่งั้นเล่นยาก
บนหัวผมสองตัว
อยู่บนอยู่บน
มีระเบิดไหมมีระเบิด
กูเข้ามาในตึกแล้ว
สามตัวสามตัว
ดู
มีอีกที่หนึ่งนะ
อันนี้มันสาม
ผมเล่นฝั่งนี้ผมเล่นฝั่งนี้
มันสามตี้เปล่าวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะบอลเล่นฝั่งนี้ผมเล่น
ตอนนี้ทั้งตึกเนี่ยมีอยู่ด้วยกันสามตี้ครับซึ่งปรากฏว่าเป็นตี้นักแข่งหมดเลยแต่ความยากของสามตี้เนี่ยคือไม่รู้ครับว่าเขายิงกันไปคนละเท่าไหร่และจำนวนคนเนี่ยเหลืออีกเท่าไหร่ที่เราต้องยิงนั่นแหละครับปัญหาเลย
ตึกเอดันมาตึกเอดันมัน ปล่อยมันเล่นกันไปก่อน
ให้มันเดินปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมันอยู่นิ่งๆไปก่อน
ไปไป
ให้มันดันกัน
เอแอคตัวเปล่าไปนี้ฮาเลยนะ
ให้มันเอากันให้มันเอากัน
นั่งกินขนมชิวชิว
อืมเราไอ้นี่เลยกูกินกาแฟรอ
สามตัวตึก
ตัวนึง
สวยทีม
เฮ้ยมันโดดลง โดดลงหมดเลยถอยมา
ลงไหนลงหน้าเหรอ
ผมตาย
อุ้ยเจ็บจัดเฮีย
ตีเดิม
ตายสอง
ตีตีนี้นะ ซ้ายมือ
อยู่ในห้องที่ล่าสุด
ห้อง
ไปไป
เหลือตัวเดียวแล้ว
มีระเบิดไว้บัส
เหลือตัวเดียวแล้วพี่ในห้องนี้ให้ผมให้ผมเสี่ยงไหม
มึงเปิดประตูกูเปิดกูมึงเปิดประตูกูไปเปิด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 ไอ้บัสเปิดเลย
ดีกว่าไหม เอาลึกหน่อยตอน
อีมีอยู่ไหม
เอาเลย
อยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก
ไอ้บัสระเบิด
ในอยู่ในระเบิดระเบิดระเบิด
เบิร์ดเบิร์ด
ไม่ต้องมาพอละ
ศพใคร กูปากู
ตรงมันตรงมันตรงนั้นอ่ะ
กูปาออฟเข้าเลยนะเดี๋ยว
เอาเลยเอาเลยพี่
เอาลึกๆหน่อยตะมอด
อยู่หลังกระจกอ่ะ
เหมือนมันดันเข้ามาอยู่ในห้องน้ำแล้วนะ
อุ้ยโดนโดน
โดนโดนโดน
มันอยู่เนาะมันอยู่ไหน
ผมเล่นเอง
มันอยู่ไหน
สวยตาย
สวย
อ๋อไอ้เหี้ยอยู่ห้อง
อันนี้อันนี้ตีประยศ
ที่พยศใช่ปะพยศหมด
ใช่ใช่
เหลือบนเหลือบน
ฮะ
มันไม่รู้หมดหรือเปล่านะมันไฟกันอ่ะ
หมวกดูหมวกเราดีกับหมวกเขาอะหมวกเขานี่คือหกมั่ง
เขาแบบแข็งโป๊กมาเลยอ่ะ
ใช่เหรอมันใส่หมวกหกเลยเหรอพวกเนี้ย
หก
ไอ้หมวกหมวกหกมาเลย
หก หกปิดหน้าเลยเมื่อกี้หกหกที่เราเคยใส่
เดี๋ยวกูดูดิกูกูประมวล
หกเราใส่อ่ะ
อะปิดหัว
กูประมวลผลแป๊บนึงเดี๋ยวกูดิดูดิไหนวะ
ดูดิแกดูดิแกดูศพเนี่ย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 
นี่นี่ ซ้ายมือ
ไหนวะ
แต่พวกเนี้ย
เซตเดิมเลยเนี่ย
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงที่ศพศพไหนวะบาสยิงอะ
ห้องอะ
แค่ตัวที่บาสยิงพอแล้ว
กลางห้องอะ
ก่อนนี้เท่าไหร่วะ
นี่หมวกหกเนี่ย
ดูหมวกก็พอแล้ว
หกหมื่น อันนี้ประมาณห้าหมื่นมั้ง
ก็พอแล้วน่ะ
ห้าหมื่น
เซตสีเขียวอะ
อันนี้แสนกว่า
จีนเซตหก
แสนอุ้ยแสนเจ็ดพวกนี้มันลงเซ็ตสองแสนกันเลยนะเว้ย
รออะไรอ่ะ
พี่เอาหมวกไปใส่ก่อนไป
ที่กระสุนก็ไอ้นั่นแล้ว
พี่พี่พี่เอาหมวกไปใส่พี่เอาหมวกไปใส่
เซ็ต
เล่นหัว
ตมอสเขางงไว้ว่าสรุปเซตยังไง ตายแล้ว
แล้วมันแล้วมันออกไกลด้วยอ่ะ
ไอตัวเอฟโฟตายแล้ว
ผมวิ่งให้ผมวิ่งให้
มันตายหนึ่งอ่ะ
นี่ไงนี่ไง
มีเหรอ
เอฟโฟตาย
โคตาย
ตายหนึ่ง
สวย
สวย
วิ่งเลยบัส
ไปดูมุมตมอสด้วยผมมองให้
เฮ้ย
เปิดเซฟแค่ตรงนี้พอตมอสแล้วก็ออกเลยก็ได้
เชี่ย มันมีศพอะดิ
อืม
ดูดิ แสดงว่ามีคนเปิดไปแล้วเว้ย
อุ้ย
เฮ้ย
โอ้บัส
ตายตายเฮ้ยไอ้บาส มา
บัตบัตต้องเล่น
บาสตาย
สวย
โอ้
โอ้ตมอสตาย
ย
โอ้
ว่าตาย
เสียดาย
รีบเคลียร์ของเลย
เสือกเป็นออฟอะดิ
จากนี้เนี่ยผมเสียดายมากๆครับบอกตรงๆเพราะว่าศพที่เรายิงไว้เนี่ยเยอะมากถ้าเหลือบาสคนเดียวเนี่ยเก็บไปไม่หมดแน่นอนและผมดันไปพลาดตายง่ายๆอีกนี่แหละครับอย่างที่บอกบวกหลายตี้เราไม่รู้ว่าตี้หนึ่งเนี่ยมันเหลือกันเท่าไหร่ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะหมดหรือยังแต่ต้องเคลียร์ของแล้วครับเพราะเวลาจำกัดแค่
เอ้ย
ทิ้งทิ้งทิ้งยังไงก็ต้องทิ้ง
ยี่สิบนาทีตอนนี้เนี่ยเราใช้กันไปเกินครึ่งละ
เป็นเซตห้าไง แต่เป็นเซตหกยังได้สวน เอาให้ถึงเอาให้ถึงเอาให้ถึงล้านอ่ะบัส
ของยิงฟรีไม่มีอะไรเลยวะ
พี่ว่าถึง
ไอ้บาสซ้ายมือก่อนเอาตัวซ้ายมือก่อน
พี่ว่าถึงไอไอไอตัวนอกบัสตัวนอกตัวนอกหมวกดำ
ซ้ายมือไหนวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เออไม่ทางเดินเนี่ยแหละไอตัวเนี้ยหมวกดำเนี่ยเนี่ยเนี่ยหน้านี่เออนี่นี่นี่ซ้ายมึงนี่
เออเนี่ยเนี่ยเออเนี่ยซ้ายเนี่ย เออเนี่ยพี่ยิงไว้เนี่ย
อู้สวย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 
รับมึงโน้ต
เออนอนนี่เลยเฮีย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวลอย
นี่มาละ
ไอ้บัส สวยบัสสวย
สวยครับ
รีบเก็บ
เก็บต่อเก็บต่อไอ้เหี้ยเก็บ
เก็บต่อ
ไอ้
ต่อ
เลยอ่ะ
มึงมึงมึงปั๊มยาก่อนกูขอร้องไปไอ้บาสเลือดแดงไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
ไอ้บาสไปปั๊มข้างใน
ปั๊มยาเขียวแล้วปั๊มยาเขียวแล้วปั๊มยาเขียวแล้ว
มึงไปปั๊มข้าง
ไอ้เหี้ยแล้วมึงไม่เย็บแขน
พอมึงตายมึงนอนเฮียอะไรตรงนี้ไอ้บาส
เย็บอยู่เย็บอยู่ พี่ใจเย็นพี่ใจเย็น
ไอ้บ้า
ไอ้บาสมันมีที่เย็บเยอะแยะไอ้สัตว์ มึงไปลากกระป๋องมันมา เอาอีกแล้วไอ้เชี่ยนี่นอนอีกแล้วมึงลุกขึ้นไม่ทันนะน่าไอ้บาสไอ้
ต้องลุกเสียเวลาลุกอีก
ไอ้ควาย
เอานี้ปะ
ไอ้ปืนมันดีไหมล่ะ
ต้อง ปืนอะไรอ่ะ
ฟอสั้นๆก็เอามา อะไรสั้นๆเอามาเออ
เอา
ใช่ใช่
เดี๋ยวก็มาเอาของ
ได้ได้ได้
ของ
บาสไปเลยน้องชายพี่มึงทำได้
ตาบาสั่งทอง
บ้าไป
หยุดหยุดเดี๋ยว
สู้เขา
สู้เขาน้องชายความหวังสุดท้ายของหมู่บ้านแล้ว
นิ้วไม่โดนเปิดกระเพรา
เหรอ อ๋อ
เออร้านหนึ่ง
แม่รอบนี้เนี่ยบาสเปิดร่างทองเฉยเลยครับไล่ยิงหมดแมปเลยผมก็งงฮะอย่างที่บอกน้องผมมันผีเข้าผีออกนะครับวันไหนมันจะมึนมันก็มึนเลยวันไหนมันจะมือขึ้นก็มือขึ้นจัดๆวันนี้เนี่ยถือว่าเราโชคดีครับเจอบาสร่างทอง
ห้าแสน
ฮะ เอาแล้วมาเปลี่ยนกฎอะไรตอนนี้
ใช่ ด่านท่าเรือไม่หรอ
เกมหน้ากูเซ็ตจัด
เราเห็น
เขาไม่ได้ด่านคลังแสงไม่หรอ
เต็มตามอสออย่าหยองห้าสิบห้า
เอาแล้วมามาเปลี่ยนกฎอะไรตอนนี้
อะไรเดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวอะไรกลางขันงงกับการแข่ง
เอ้า
พวกที่ไปว่าเขาติ่มเอาจริงไปตอนเมืองเล่นกันเองก็ต้องนิ่งอย่าหา
มันเฉพาะคลังแสงไม่หรอ
อะไรอ่ะ
หิวแสงครับ
แล้วอยู่ดีๆมาเปลี่ยนกฎ แล้วที่ที่เราเล่นไปทั้งหมดล่ะ เอ้า เพื่ออะไรวะเกมกูไม่เข้าใจเลยเฮีย หลายๆคนเนี่ยอาจจะงงนะครับว่าทำไมผมต้องหัวเสียขนาดนี้ก็ย้อนไปดูต้นคลิปนะครับว่ากติกามันมีอะไรบ้างตอนแรกเนี่ยคนดู donate ผมมาถามว่าทำไมคนจีนเนี่ยใส่เซตเต็มกันจังผมก็งงครับแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรแต่พอพัก stream เนี่ยผมเลื่อนหน้าจอกลับไปดูไลฟ์ในเพจปรากฏว่าคนจีนเนี่ยใส่เซตหกปืนจัดเต็มกันมากเลยและราคาเนี่ยยังไงมันก็เกิน ห้าแสนแน่นอนครับไม่ใช่ต่อทีมนะต่อคนก็แทบจะเกินแล้วครับแล้วดูพวกผมใส่ฮะเซตหนึ่งกีกี้จัดแสนสองและเล่นไปทั้งหมดเนี่ยสามตาแล้วนะครับซึ่งพวกผมเสียเปรียบขนาดไหนก็ลองคิดกันดูเอาเองนี่แหละครับมันทำให้ผมเดือดจัดแล้วกติกาเนี่ยที่เปลี่ยนเนี่ยผมไม่รู้นะครับคนดูเนี่ย donate มาบอกไม่งั้นเนี่ยพวกผมซวยเลยแต่ถามว่าซวยไหมก็ยังซวยอยู่ครับเพราะว่าจัดเซตไม่ทันละทีมงานเนี่ยให้เริ่มเกมแล้วครับซึ่งเวลายี่สิบนาทีเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องลง map แล้วครับพวกตะหนุ่มเนี่ยยังใส่เซตห้าหมวกสี่กันอยู่เลย แล้วเขาไปแจ้งเขาเขามามาแจ้งอ่ะในเนี่ยแต่แจ้งในไลน์นะแต่คนเล่นไม่รู้ไงครับคนเล่นไม่รู้คนเล่นเล่นอยู่อ่ะ
มาเขาก็มาแจ้งแจ้งอยู่หัวหน้าทีม
ทำไมเขาไปแจ้งในไลน์อ่ะคนเล่นไม่ได้ดูไลน์นะเว้ย คนเล่นแม่งไม่ได้ไม่ไม่ได้ไอ้นี่นะเว้ยไม่ได้อยู่แบบไม่ได้ดูไลน์นะเว้ยคนเล่นแม่งเล่นอยู่อ่ะ ใน Discord ก็ไม่พูดไม่ไม่บอกอะไรเลย
ตรงไหนวะนะข้างหลังเหรอ
เล่นยากเลย
ไม่รู้เลยวะ
ปล่อยไม่ได้นะเว้ยปล่อยเราเราก็โดนตีอยู่ดีตีเลย
เนี่ย
จะโดนหลัง จะอ้อมขวาดีกว่าพี่มอสตรงนั้นโล่งเกิน เออสองตี้นั่นแหละ
ใช่
ไปกันอยู่ หน้าตะวันตัวนึง
ใจเย็นใจเย็นให้เต็มที่ครับ
ตายหนึ่ง แม่งยิงกูแบบแตก
แม่งยิงกู สวย ไป บนหัวพี่คิมตัวหนึ่งอ่ะ
ไปเล่น Last Day เหมือนเดิมครับจากใจ เอฟ ซี Last Day ห้าสิบห้า
แป๊บนึงครับ เรายิงได้เราเก็บของไม่ได้นะ
อุ้ย
อะไรบัส
ตรงบังเกอร์ซ้าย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 
บังเกอร์ซ้าย
ข้างหน้าเลยเนี่ยข้างหน้าเลย
บังเกอร์ซ้ายไหนวะ
ข้างหน้าเลยเนี่ยตรงโค้งเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดินอยู่เนี่ย
ตายปะตายปะเจ็บละ
โอ้ยตายแล้วเจ็บแล้วเจ็บเจ็บ
สนุกเนาะ
จะตายแล้วตะคิมไปไหนวะ ไอ้บาสเข้าไอ้บาสเข้าไอ้บาสเข้า
ตายตายไป
สวย ผมชุบทันผมชุบทัน
เข้าอยู่ เข้าอยู่
ผมชุบทัน
ตายตาย
สวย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 
สวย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 
ยังน็อกอยู่ยังน็อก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 
โลจัด
มันยังน็อกมันยังน็อกมันยังน็อก
เช็คเลย นี่ไง
ยังไงหลังรถ ตายตาย
สวยบาส
เก็บเลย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 
แล้วตี ตีฝั่งนี้หมดแล้ว เหลือตีฝั่งนู้น
เช็ค
เล็กใหญ่เลย
อะไม่ชัวร์ว่าหมดไหม
ไอ้บาสมึงครบไปพี่เก็บเอง
เสียงไงจะไม่รู้คนหรือไม่รู้คนหรือ
ตัวอาคารอะ
ผมผมรีอยู่ผมรีอยู่หักสอง
ปะเสียปะ
เคลียร์นะจะเคลียร์
เคลียร์เคลียร์ตีหนึ่ง
ตี้เนี้ยแต่อีกตี้หนึ่งอะไม่รู้
ออกจากไฮรูทอีกนิด เยอะนะเว้ยของอ่ะ
เยอะมากอะตรงนี้ก็อิ่มจัดอะ
เราตามจีนอยู่ไม่ไม่กี่เท่าไหร่เองอ่ะ
โอ้โหไปได้ปะ
ตรง ตรงนี้มีตายกันกี่ศพอ่ะ สอง
เกาะเกาะแม่งแดงว่ะเก็บเกาะไปด้วยนะเว้ยเกาะมันก็นับนะใช่ปะ
ผมเก็บเองผมเก็บเอง
สามหมด
นับนับนับ
ตะคิมเก็บ
อุ้ยสหนักอะเนี่ย
แกโคบดีกว่าตะคิมแกโคบดีกว่าผมเก็บเก็บเองเดี๋ยวผมเก็บให้อ้วนก่อน
พี่พี่เก็บนะ
เอาให้มันรู้จักว่าคนไทยมันของจริง
เก็บให้พี่คิมเก็บต่อ
ผมทิ้งปืนตัวเองนะใช้ปืนมัน
สนุกเก็บตรงนี้ไปยังฟอ
สู้ๆครับตามอสอเป็นกำลังใจให้
แล้วผมแล้วของ
ขอบคุณครับ
โอเคโอเค
ผมทิ้งเซตตัวเองไปละ
โค้ชผมน้อยนะ โค้ชผมน้อยนะผมจะเก็บศพตรงนี้
ใครทิ้งเซตตัวเองได้ทิ้งไปก่อนเลยเนาะ
สู้ๆนะพี่ชายเซฟเป็นกำลังใจให้
ขอบคุณครับ เกาะสี่มันนะเกาะสี่ผมก็เก็บได้นะกูเก็บก่อนนี้อ่ะไป เอาหมดอะตอนนี้
เก็บแม่งหมด
เนื่องจากเราตีตรงนั้นเนี่ยไปสองตี้นะครับไฮรูทเลยไม่มีใครเข้าเลยตอนนี้เนี่ย free farm จัดๆครับแต่ผลประกอบการที่ได้เนี่ยอย่างที่ผมบอกครับวันนี้ดวงไม่เข้าข้างเราเลยไม่ได้ของทองหรือของแดงเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรีบวิ่งไปออกละเวลาแสนห้าแสนสี่แสน
ใกล้จะหมดละ
สวยมากตานี้ สวยมากครับตานี้
ตาสุดท้ายเนี่ยเป็น map คลังแสงครับซึ่งเรียกได้ว่ายากสุดๆเลยสำหรับพวกผมเพราะว่าพวกผมเนี่ยแทบไม่ได้เล่นกันเลยตานี้เนี่ยทุกคนได้จัดเต็มครับซึ่งเป็นตาเดียวที่พวกกูได้จัดเต็มแต่น่าเสียดายครับพวกผมกดไปชนกับตี้สตรีมเมอร์ที่แข่งขันกันอีกแล้วนะครับนั่นก็คือตี้ของน้องคิงนะครับคิงซีพวกผมตายไปสามครับแต่ตะคิมเก็บเขาหมดตี้แต่ตะคิมเนี่ยเลือกที่จะฆ่าตัวตายออกมานะครับเพื่อที่จะ reset ใหม่เพราะยังไงถ้าออกคนเดียวเนี่ยราคาอาจจะได้ไม่คุ้มครับเวลาเนี่ยก็ใช้ไปยังไม่เยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเริ่มใหม่อาจจะดีกว่าแต่ความซวยมันอยู่ที่ตรงนี้แหละครับเพราะว่าตี้สามแปดสอง ไอเนี่ยดันอยู่ใน map ด้วยซึ่งพวกผมไม่รู้นะครับพวกเขาเนี่ยได้มาเก็บศพฟรีของพวกผมเนี่ยไปกันเพียบเลยปรากฏว่าตานั้นเนี่ยออกสามล้านกว่าเลยครับส่วนพวกผมที่รีใหม่รอบสองเนี่ยแทบไม่เจอคนเลยฟาร์มของข้างในเนี่ยแทบไม่ได้อะไรเลยเหมือนกัน
ผมไล่เปิดให้
เอาเลยเอาเลย
เราเราบนก่อน
สิงโตสิงโตสิงโต
สิงโตสิงโตสิงโต
โอ้เหี้ยเอ้ยไม่ใช่วะ
เดี๋ยวไม่ใช่วะ
ออกมากันสี่คนรวมกันเนี่ยได้แค่ล้านกว่าๆเรียกได้ว่าต้องพึ่งผลบุญ map ที่เล่นมาตาก่อนๆแล้วครับว่าจะชนะหรือเปล่าเพราะทีมของตาไอเนี่ยคะแนนแทบจะพลิกล็อกกันเลยทีเดียว
รอบนี้ครับสกอร์รวมทุกอย่างว่าใครจะเป็นผู้ชนะครับ ออกมาเรียบร้อยครับผมโอ้โห เป็น MOSZ X ทู ก็ตามว่าของเราครับยังครองแชมป์ไปได้เลยครับ แม่ในสัปดาห์นี้ครับด้วยมูลค่าเรียกว่าออกออกไปแลกเป็นแต้มเนี่ยเจ็ดล้านสี่แสนเก้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ดนะฮะ
แม่ยังไงก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับถ้าไม่ได้ทุกคนมาบอกว่าให้เปลี่ยนเซตเนี่ยพวกผมเรียบร้อยไปแล้วตาสุดท้ายคงยังใส่เซตกีกี้กันอยู่เอาเป็นว่าขอบคุณทุกกำลังใจเลยครับวันนี้พวกผมทำได้ละแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ